โอ้ยมาหอดเสียงของกากากอยู่บัดนี้
เอาทีเทียเข้ามามันมันมีไผ
ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อน เดี๋ยวใส่เบิ่งหยังเด้อขี่รถมาจนมาหอด
มาถือเสือแล้ว ถือเสือมาถือกระติกน้ำแล้ว ร้อนมาถือของแล้ว
สีรถ ขี่ฝุ่นแหม
สีเหมือนรถเลย
นี่
ผม
ไปช่วยกันน้ำน้ำขวดนึงอ่ะ ตอนนี้อยู่ผามะนาวแล้วนี่ มาปิกนิก
ตรงนั้นมีอะไรนี่แหละ ที่ว่า
โอ้สองพ่อลูก
ต้องทั้งตอนเลยบ่
เออ เทลงทั้งตอนเลย
เคย
บึบลงเลย
สาว ข้าวปุ้นสาว
เศร้ามือเศร้าเลย
เอาซ่อมมา
ซ่อมก็ได้
สาวมา
เลยเอาปลาดุก
อืมกินเลยใครจะกิน อืมมานิกกี้มา กินข้าวก่อน หนูอย่าเพิ่งไปกินข้าวค่อยดู
ดูพริก
อืม
เป็นเม็ดเลย
อืม แล้วจะไปสิกินเผ็ดสิกินว่าเผ็ดไง
อืม
อืม
โอ้
น้ำปลาแดกจงๆเลยเนาะ
เห็นแล้ว
มึงจงๆเลยจังสิเลย
เห็นมีเขาเขาไหว้มีอันนี้ มีพระแล้วเขาไหว้พระอันนี้หลาย
เออแล้วค่อยไปหิวอยู่ข้างนอก เราจะวิ่ง
เอา
ไข่จำที่สำคัญ
อันนี้กินข้าว มาแล้วลูกมาแล้ว เสร็จแล้ว
กินหลังอาหาร
สนุกไหมลูก
เอาแต่มันที่มีคนกัดแล้วเนาะ
อันนี้เขาถึงมาก
อันนี้ก็คือสภาพตอนที่กินมาแล้ว เมื่อกี้แหละ
กองกระดูกบกลง
กองโจโก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังเอิญข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวเขากินกี่ทูมันกิน อะไรนะ เมื่อกี้เห็นแปลกๆ
เป้าแต่
เป่ากางเกงเด็ก
หมดแล้วก็ต้องขาด
ลุงป่าก็ย่อมเบิ่งเลย
ไป คนจีนสักยันต์ ไปเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งผามะนาวข้างล่าง พี่ บรรยากาศโอ้มันนี่ร่มดี อยู่นี่ร่มดีอยู่ ลมเย็นดีมากเลย เป็นไงจังสิ เดินมาถ่ายรูปโอ้ นี่ไงที่ถ่ายถ่ายรูปผามะนาว
คนนางฟ้าเต็มเลย
คนนางฟ้านะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกเด้อตกเด้อตกเด้อ
ตกเด้อ
นี่กลัวทุกคนไม่เห็น
ไม่แตก ป้าเบียมานี่
อืมสวยสวย มิม
ยิ้มไหนอะ
มันบินมาตอมลงอ่ะ
มิมมันไม่กัดตัวลูก
มันตอดนะ
ลงไปข้างล่างดูอะสูง
หรือกัมพู
เนี่ยเราวิ่งมาข้างล่าง
ชัดเจน
เดีย
นี่แหละ บอกแล้วมันอ้อมได้จริง ลงไกที่กี้กลับมาที่ก็เจอ
ไหนไหนไว้ถ่ายรูป
นี่ตรงนี้มา
เป็นหินผาทั้งนั้นเลย
เนี่ย
เป็นช่องเป็นซ่องเป็นซ่องขึ้นมา
มันเป็นอย่างเงี้ยป้าบิว
อู้งามของเขาอยู่ดอก
เนี่ย มีแต่
เออ
ให้เด็กปีนเล่นได้
น่ะ
ใช้ไม่กี่ ออกไป
โอ้ทางลงจะหลอดลงไปข้างล่าง
ไม่ตก
เหมือนเราปีนถ้ำนาคีนั่นแหละเหมือนนิกกี้มันร้องไห้ เหนื่อย เหนื่อยมันร้องไห้นิกกี้
นี่
หันที่แองมาไม่หันบ้าง
แอ่งน้ำ
แก้วใครเอามาทุบไม่รู้
อืม นี่เขาค้ำหินไว้
โอ้มันเป็นรูถ้ำนาคี โอ้ย ที่สุรินทร์กับนี่ตอนนี้ไปยังโทรศัพท์ เงินเศร้าหาปากอาคอ
มันก็นาบูด พลังหน่อยนาบูด มาเด้อพลังหน่อยค่ะแม่ ร้อนตีนะลูก หนูว่าลืม หนูลืมไหมนี่ไหมลูกหนูลืมรองเท้าไหมลูกโอ้ โอ้ลูกสาวแม่น้องเอ้ย อุ้มลูกยาง ถือกล่องน้ำบันนี่ อย่าจือ เห็นปะลูกน้อยปะ โอ้ย ตาย ตายทิ้ง ตายทิ้งแล้ว ตายทิ้งแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยยังอุ้มลูกโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ไปโขดหิน สงสัยพาเล่ามากก็เล่ากับสิมาทุดงหรอว่างนี่เนาะ ทุดงปักกดก็ได้
ไม่ไม่ควร
นั่งเราก็เจ้าก๊อกเด้อ กูบอกว่าหามขีดเขียน บ่แน่สิมีน้ำตกกูเด้อนี่